สวัสดีค่ะ Akari Terebi ค่ะ วันนี้นะคะมาเที่ยว ไม่ใช่มาเที่ยว มาเจอเพื่อน มาเจอเพื่อนที่ ChiangMai ค่ะ เพื่อนสองคนนี้เป็นเพื่อนมหาลัยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีการแปลในไลน์ผลิตค่ะ แปลอีเมลภาษาญี่ปุ่นและภาษาไทยค่ะ แล้วก็แปลประชุมค่ะ
การจังล่ะคะ
ค่ะสำหรับการนะคะก็คือทำงานเป็นเซลล์ที่บริษัทญี่ปุ่นค่ะหลักๆก็คือติดต่อประสานงานระหว่างนายคนญี่ปุ่นกับลูกค้าคนไทยค่ะ
ทั้งสองคนทำงานมากี่ปีแล้ว
สี่หรือยังนะ สี่
สี่ปี
ประมาณเกือบสี่อันเบียร์จะเกือบห้าหรือเปล่า
เออใช่ ประมาณ อ่ากับห้าปีค่ะ
การจังทำงานที่กรุงเทพ เบียร์จังทำงานที่
ลำพูนค่ะ
ลำพูนเคนค่ะ
สิ่งที่อยากจะบอกนะคะก็คือขอให้ช่วยลดเวลาในการประชุมลงหน่อยค่ะโอเนไกชิมัส
お願いします。
ค่ะสำหรับการนะคะก็คืออยากจะขอให้พูดภาษาญี่ปุ่นให้ช้าลงหน่อยค่ะอันนี้ใกล้ชิมัส
ค่ะ
お願いします。การจังกับเบียร์จังนี่日本に留学したことがある。
あります。
การจังは大学の時だよね。เบียร์จังは高校生だよね。
ค่ะ ใช่
二人とも一年半ぐらい日本に住んだことがある。で、カンちゃんはどこに留学したの？
อืมอะไรนะ
ที่ไหนไปแลกเปลี่ยนที่ไหนมา
การจังแลกเปลี่ยนที่ไหนคะ
ไอโตเกียวเดริเคียวไดกักุเดส
อืมเบียร์จังล่ะ
อืม อ่าอาโอโมริเคนเดส
อืม
สำหรับเบียร์นะคะคิดว่าเรื่องของอากาศค่ะไปใช่ไปถึงวันแรกอากาศหนาวมาก
อากาศ หนาวมาก
จากประเทศไทยคือร้อนมากไปเจอหนาวมากค่ะ
อื ม แล้วก็ทำให้ช็อกกึ
ใช่ทำให้ตอนนั้นเป็นหวัดด้วยก็เลยอยากกลับไทยมาก
อยากกลับไทยเลยตอนนั้นใช่ไหมแล้วการจังอ่ะ
ใช่
ค่ะสำหรับการนะคะก็คือตอนที่ไปตอนมหาลัยค่ะวันนั้นจะต้องเดินทางกลับจากมหาวิทยาลัยแล้วดันต้องนั่งรถไฟเที่ยวสุดท้ายจากโตเกียวกับไซตามะค่ะเพราะหอพักอยู่ที่ไซตามะทีนี้รถไฟเที่ยวสุดท้ายที่ญี่ปุ่นแน่นมากจนทุกคนก็ถูกดันเข้ามาแล้วที่จับอะค่ะเราก็เต็มหมดแล้วเหลือแค่พื้นที่นิ้วชี้เล็กๆให้เรา
อืม
<laughs> ยึดเอาไว้ไม่ให้ล้มค่ะแต่ก็
น่าสงสารมาก
ก็สำหรับเบียร์คิดว่าเรื่องของความรักสวยรักงามอะค่ะถ้าเป็นของผู้หญิงไทยกับผู้หญิงญี่ปุ่นที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของขนค่ะ
ขน
ใช่ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีขนกันเลยอย่างอย่างบ้านเราก็จะพอมีขนบางๆขนแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือถ้าเป็นที่เพื่อนที่ญี่ปุ่นก็คือทุกอย่าง
เกลี้ยง
เกลี้ยงหมดเลยค่ะ
อืมก็คือจริงๆคนไทยเนี่ยมีขนแขน่ขนขาก็ไม่แปลกขนาดนั้น
ใช ใช่ไม่แปลก
ใช่มีได้
ใช
ใช่ไหม่ อืมนั่นสินะแล้วกันจังอะ
ค่ะการคิดว่าคนไทยกับคนญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่เหมือนกันตรงที่ว่าคนไทยชอบพูดคำว่าไม่เป็นไรค่ะแต่
อืม
ไม่เป็นไร
ว่า ใช่คำนี้แม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็อาจจะจำแล้วมาพูดให้ได้ยินบ่อยๆเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าในภาษาญี่ปุ่นเองจริงๆคนญี่ปุ่นอาจจะไม่ค่อยใช้คำนี้เท่าไหร่ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีค่ะ
ค่ะ
ไอย <laughs> มีเสน่ห์ยังไงคะ
ก็เป็นคนรักษาเวลาตรงต่อเวลาค่ะ
อืม อืม
แล้วกันจังคิดว่ายังไงคะ
เป็นคนจริงจังค่ะแล้วก็เหมือนมองอนาคตมีเป้าหมายค่ะ
อืม อื ม
อืม
อย่างแรกค่ะเรื่องการกันคิ้ว
กันคิ้ว
กันคิ้ว
ใช่สำหรับผู้ชายไทยเนี่ยก็ทางฝั่งไทยเราจะไม่ค่อยมีการกันคิ้วกันเนาะคือผู้ชายแทบจะไม่มีกันคิ้วกันเลยแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายญี่ปุ่นจะเห็นว่าแทบจะทุกคนที่กันคิ้วค่ะ
อืมเบียร์จังก็เลยรู้สึกว่ามัน
อืม แตกต่างกันมาก
แตกต่างแบบชัดเจน
ใช่
การจังล่ะคะ
สำหรับการคิดว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยนิยมสักตามร่างกายค่ะแต่ว่าคนไท่ยผู้ชายสักกันให้เห็นบ่อยๆเช่นแขน
อืม ใช อืม
หัวไหล่หลังเนี้ยค่ะ
ก็เป็นดาราไทยหรือนักร้องไทยก็สักก็เป็นเรื่องแบบไม่แปลกขนาดนั้นเนาะ
ใช่
ใช
ใช่
่
อ่ะ
สุดท้ายนะคะอยากบอกอะไรกับคนที่ชอบไทยแล้วก็เรียนภาษาไทยอยู่คะ
ก็มาเรียนภาษาไทยกันเยอะๆนะคะ
ใช่เพราะว่าจีนเซนเซใจดีมากใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> พูดดีๆนะ
ก็ขอให้ทุกคนนะคะสู้ๆค่ะตั้งใจเรียนค่ะภาษาไทยไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ
อืม
เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นยากที่สุด
ใช
ใช่
่
ยากที่สุด
ยากที่สุดค่ะ
พวกเราก็จะสู้ๆกับภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
สู้ๆค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พูดเลยสวัสดีค่ะ Akari Terebi ค่ะ วันนี้นะคะ ครูจีนมาเที่ยวแล้วก็มาเจอเพื่อนสองคน
ไป
ไม่สองเอาเลยก็ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือการจังนะคะ